คุณวินแกอกหักหรือเปล่าคะคุณผู้หญิง
ทำไม
ก็2-3 วันมาเนี้ยค่ะแกไม่ยอมกินข้าวกินปลา ถามอะไรก็แบบไม่ค่อยจะยอมตอบนะคะ อาการเหมือนแบบ หมดอะไรตายอยากอะค่ะ เหมือนสมัยที่จะอกหักใหม่ๆนะคะ
นี่เคยเห็นคุณวินเขามีแฟนไหม
ก็ไม่เคยนะคะ
นั่นไง ก็ไม่เคยเห็นแสดงว่าเขาไม่มีแฟนแล้วเขาจะอกหักได้ยังไง คุณวินเนี่ยเขาเป็นคนบ้างาน และงานที่บริษัทตอนนี้มันก็หนักหนาเขาก็เลยเครียดเรื่องงานเท่านั้นแหละ อุ้ยยังมาเพ้อเจ้อ นวดให้มันแรงๆหน่อยเอาข้างนี้ด้วย
วันนี้รันได้ลองน้ำบูดูของเกาะล้อมรักแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ชิมอย่างเดียวค่ะ ได้อาบด้วย ผลก็เลยเป็นอย่างที่เห็น
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ เจ้าไอ ดูแลคุณดารันด้วย อย่าทำให้คุณหญิงแม่ผิดหวัง
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำ
สวัสดีครับ
รันจัดการเรื่องซื้อขายที่ชาวบ้านอีกกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารเดี๋ยวรันสแกนไปให้ไปทางเมลค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวพี่ลองเช็คดูนะ
เดี๋ยวค่ะพี่วิน เห็นคุณไอบอกว่าพี่วินไม่สบายดีขึ้นหรือยังคะ
เขายังชั่วแล้วล่ะครับ
พี่วินเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมดูไม่ค่อยอยากคุยกับรันเลย หรือว่ารันทำอะไรผิดคะ
เปล่าเลยครับ คือ พอดีพี่งานยุ่งนะเดี๋ยวกลับมาที่บริษัทแล้วค่อยคุยกันแล้วกันนะ พี่อยากจะบอกน้องรันเอาไว้ ถ้าเราอยากรู้จักใครในทุกแง่มุมจริงๆ เราจะไม่มีความลับกัน
งั้น พี่วินอยากฟังความลับจากรันไหมคะ
อ้าวพี่วิน ช่วงนี้พี่วินว่างเหรอครับ ถึงได้มาบ่อยๆได้ ว่าแต่
แฟนพี่ไปไหนครับ
เขาไม่ใช่แฟนหรอก เป็นเลขานะ ไปดีกว่า
เป็นดังความงามอบอวลหัวใจ ไม่ต้องการใครแค่มีเธออยู่ เป็นดังความหมายในหัวใจกอบรักของเรา